ท่านเจ้าคุณพระราชพรหมคุณเจ้าคณะจังหวัดนครนายกก็ได้เมตตาเดินทางมายังห้องประชุมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพื่อรอเวลาที่สังฆังนะมา มิ นะโมตัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต
จึงแต่งตั้งให้ พระครูบรรพตภาวนาวิธานวิด็อกเตอร์วงเล็บมะนินฉันทโก
ท่านเจ้าคณะอำเภอเมือง ท่านก็ได้แต่งตั้ง
ครับ ก็ขออนุญาตและพระเลขานุการทุกรูปนะครับ ในระเบียบวาระที่ 1เมื่อวันที่ 19 สิงหาคม 2565 แต่งตั้งเมื่อวันที่ 8 กันยายน 2 เมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน 2565 ศรีษะกระบือ เจ้าคณะภาค 12 โดยอนุมัติของเจ้าคณะใหญ่หนตะวันออก เจ้าคณะจังหวัดนครนายกได้แต่งตั้งพระครูประโชติธรรมนันท์ รัพโล อายุ 54 พรรษา 34 วิทยาฐานะนักธรรมเอก ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดอุดมธานีพระอารามหลวง และประธานสงฆ์เจ้าวาดรองเจ้าวาดและผู้ช่วยเจ้าวาดประจำปีงบประมาณ 2566 ด้วยในการประชุมมหาเถรสมาคม เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพแด่พระสังฆาธิการระดับเจ้าวาดรองเจ้าวาดและผู้ช่วยเจ้าวาดผู้ประกอบด้วย 1 พระสำรวยกิจจการโร ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดเขาน้อย จังหวัดนครนายก ระเบียบวาระที่ 2 องครักษ์จะได้ลงรายละเอียด ต่อไปในการนี้เจ้าคณะภาค 12 มี
สาธารณสงเคราะห์ ซึ่งงานทั้ง 6 ด้านนี้เนี่ย เจ้าคณะผู้ปกครองทุกระดับ ไม่ใช่ นะครับเพราะว่าเรามีเจ้าคณะอยู่ เรามีเจ้าคณะตำบลอยู่ก็ว่าไปก่อน
เรียนให้ที่ประชุมรับทราบนะคะ คือตอนนี้ ทางสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะได้ทำ เขาเรียกว่าทำโปรแกรมในการสำรวจข้อมูลพระสังฆาธิการ
ชาวบ้านก็คือเป็นปัญหาที่จะต้องพึงระวังวางตนให้พอเหมาะหรือว่าสถานที่นะครับ ในวัด ห้ามใช้สถานที่ในการหาเสียงการถือว่าต้องไปที่เลือกตั้งเราก็ถือว่าเราต้องวางตนเป็นกลางหรือว่าต้องเป็นที่ให้เป็นกลางของผู้ภาคที่นะก็ต้องระวังบริหารจัดการไม่ดีก็จะกลายเป็นปัญหาที่ทำให้มา
ได้สละเวลา มาร่วม ประชุมในวันนี้ซึ่งประดิษฐานอยู่ใน วิหาร วัดอุดมธานีพระอารามหลวงแห่งนี้ ให้ท่านทั้งหลายที่มาร่วมประชุมในวันนี้ จงประสบแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต